สวัสดีค่ะต้า baroctar ค่ะ YouTube ที่เดิม เอาละค่ะวันนี้นะคะใส่คอนแทคเลนส์ที่ดูธรรมชาติขนาดนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราจะต้องมีอะไรที่เป็นความธรรมชาตินะคะมา ให้ทุกคนดู ซึ่ง วันนี้ก็ไม่เชิงว่าจะเป็น makeup no makeup แต่อย่างใด แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราได้ของออแกนิก ชิ้นหนึ่งมา แล้วก็รู้สึกว่าเป็น inspiration ในการแต่งหน้าที่ดีได้นะคะ ก็เลยหยิบยกการแต่งหน้าแบบสาว Korea ที่ช่วงนี้เขากำลังแบบฮิตนิดนึงก็คือการเขียนอายไลเนอร์ตรงหางตาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็องค์รวมๆของเราก็จะเน้นในเรื่องของความแบบ งานผิวหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าในสไตล์ที่เบาลงค่ะ เพราะว่าเราหนักกันมาหลายคลิปแล้วนะ โดยสิ่งที่ต้าพูดไปเมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะคะ เรื่องของความออร์แกนิกนะคะ ก็นี่เลย และนี่ก็คือ CC Triple Action Sunscreen นะคะ หรือว่าครีมกันแดดจากแบรนด์ Skinfresh Skinfresh CC Triple Action Sunscreen หลอดนี้เนี่ยนะคะ เขาเป็น CC ครีมออร์แกนิกแบบ 100% เลยนะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยปราศจากวัตถุกันเสียนะคะ พาราเบน สารตะกั่วนะคะ แล้วก็สารประหลอดนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นวีแกนแบบว่าจริงๆ ตัวจริงนะคะ เพราะว่าเขาได้รับเครื่องหมาย USDA Organic นะคะ จากอเมริกานะคะ มั่นใจได้ว่าครีมตัวนี้จะเป็นออร์แกนิกจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เขาไม่ทดลองกับสัตว์ด้วย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจ้า เนื้อครีมนะคะก็จะออกกึ่งๆ ครีมครีมมูสมูสนิดนึงนะคะ จะเป็นได้ทั้ง primer นะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้ง CC แล้วก็กันแดด เนื้อจะบางเบาสบายผิวด้วยค่ะ และที่มันเจ๋งมากๆนะคะ คือว่าในตัวครีมอันนี้นะคะ CC ครีมอันนี้เนี่ยเขาสามารถย่อยสลายได้เองในเวลา 12 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันด้วยความมันเป็นออร์แกนิกนั่นเองนะคะ ดังนั้นการอุดตันในผิวหรือว่าการเกิดปัญหาในเรื่องของการตกค้างเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ราคาของเจ้า CC Triple Action Sunscreen เนี่ยนะคะ เขาก็แค่ราคา 690 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ใน LINE ID นะคะ ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นี่เลย ก็อยากให้ไปลองดูนะคะ เพราะว่านานๆทีเราจะเจอ CC ครีมพวก sunscreen อะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นออร์แกนิกแบบ 100% จริงๆนะคะ หายากมากๆ อันนี้ แต่งหน้ามาสักพักแล้วก็ยังหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก 100% แบบ ก็ยังยากอยู่นะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราต้องไปแต่งหน้ากันก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะให้ทุกคนดูหน้าเราเปรยๆแบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นจากงานผิววันนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าต้าจะต้องลง Skinfresh ก่อนนะคะ ก็เป็น CC Triple Action นั่นเองนะคะ นี่ เนื่องจากว่าตัวเนื้อครีมนะคะมันเป็นสีเนื้อดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องว่าขาวไปหรืออะไรไปนะคะที่สำคัญคือเวลาที่เราเกลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะช่วยให้แบบเพิ่มความกระจ่างใสขึ้นมานะคะมันไม่ได้ไปทำให้แบบว่าบดบังสีผิวหรือไปเคลือบเหมือนการเป็นสีในรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคนที่มีผิวที่ค่อนข้างแบบว่าไม่มีรอยสิวอะไรอยู่แล้ว จริงๆลงตัวนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ลงแป้งทับไปเลยก็ได้ อาจจะแบบแตะคอนซีลเลอร์นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าต้าเนี่ยเป็นคนที่ก็อย่างที่เห็นว่าเราจะมีรอยสิวตัวใหญ่ๆแบบ เอฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องพึ่งรองพื้นนะคะ แต่ feeling หลังการทาคือแบบ มันไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนครีมกันแดด อันนี้มันไม่เลย มันจะแบบให้ feeling เหมือนเราทา primer จริงๆอะค่ะ มันจะแบบ ซึ่งแน่นอนว่าหน้ามันแบบมันกระจ่างใสขึ้นนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดู รอบแรกที่เรายังไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวย้อนภาพกลับไปนะคะ ขึ้น insert ภาพด้านบนด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าหน้ามันจะแบบ ไม่ค่อย bright เท่าไหร่นะคะ พอทาอันนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนปรับให้หน้าเราดูแบบกระจ่างขึ้น และอย่างที่ต้าบอกเลยว่าถ้าผิวดีนะคะ ลงอันนี้แค่อย่างเดียวพอ แล้วก็ลงแป้งได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวตอนนี้คนผิวไม่ดีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปลงแบบเก็บงานผิวเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่าค่ะ เย้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะกับลุคนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ก็เป็น makeup ที่จริงๆแล้วมันไม่ได้แบบเยอะแยะสิ่งนะคะ ถ้าแต่งจริงๆใช้เวลาค่อนข้างน้อยมากทีเดียวนะคะ จะไม่ติดขนตาปลอมก็ได้ ถ้าใครขนตายาวอยู่แล้วก็สามารถปัดมาสคาร่าอย่างเดียวได้เลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าต้าเป็นคนขนตาสั้นเนาะ ก็ปัดยังไงก็อาจจะยากนิดนึงก็เลยติดขนตาปลอมไปเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยผิวของเรามันดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณการเตรียมผิวที่ดีจาก Skinfresh ด้วยนะคะ นี่ ใครนะคะที่ชอบผลิตภัณฑ์ organic แบบ 100% นะคะ ก็ไปลองหาดูกันได้นะคะ แบบมาใช้กันได้นะคะ เพราะว่ามันน่าจะตอบโจทย์คุณได้เต็มที่ 100% จริง เพราะเขาก็ organic 100% แล้วก็เหมาะกับคนที่หน้ามันด้วยนะคะ ใช้ได้ค่ะ พบกันใหม่นะคะกับต้าในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะเจอกับลุคอะไรนะคะ หรือว่าต้าจะมีอะไรดีๆมาบอกทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ